Okay. Oh no!
สวัสดีค่ะ นี่จักกี้วันนี้เราอะไม่มีอะไรกินแล้วนะทุกคนเราอะจะไปหาของป่างั้นอะตามชิคกี้พายกับจักกี้มาเลยว่าพวกเราอะจะได้ของป่าอะไรมั่งเราอะรีบไปกันเลยดีกว่าจักกี้ป่ะเนี่ยรู้ไหมไทดัสมันก็อยากกินหน่อเผานะ
ไป ตามมาสิ
มา โอ้ยนี่เธอจะไปเดินแบบหรือว่าจะมาหาของป่าเนี่ยใส่สั้นอย่างกับ
เอา
นักเต้นบนแบบเต้นบนในผับเนี่ย
เฮ้เฮ้เฮ้ นี่
ไปแล้ว
สะดวกสบายกว่านี่นา
อุ้ยอยากถีบมันลงน้ำน่ะ
อย่า
กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ
ใครอ่ะ
นั่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูจะไปหาของป่าค่ะเอ้าแล้วลุงเดินมาทำไมอะคะ
เนี่ยนางหนูจะเข้าป่าทำไมเนี่ยช่วงเนี้ยป่ามันปิดอยู่
เอ้า
มันอันตรายนะ
แต่พวกเรา
อุ๊ยหนูไม่ได้ไปทำอะไรสักหน่อยหนูอะแค่จะไปหาของป่าแบบพวกเห็ดแล้วก็หน่อไม้อะ
แค่จะ ใช่ค่ะ
ลูกหนูอะอยากจะกิน
เชื่อลุงเถอะหนูอย่าเข้าไปเลยช่วงเนี้ยป่ามันปิดจริงๆลุงอ่ะก็เพิ่งจะรีบออกมาจากที่ป่าเหมือนกันลุงฝากไว้แค่นี้แหละหนูเชื่อลุงเถอะนะลุงไปแล้วล่ะ
แต่ โอ้คุณลุงเธอเอาไงต่ออะหรือว่าเราจะกลับไปอย่างที่คุณลุงคนนั้นบอกอะฉันว่า มันก็น่ากลัวอยู่นะ
เฮ้ยจักกี้ฉันว่าไปดีกว่าลุงคนนั้นอ่ะเขาว่าจะไม่ค่อยเต็มก็ได้เขาว่าอาจจะแบบไม่อยากให้เราอ่ะไปหาของป่าเพราะว่าตอนเนี้ยใครๆก็หาหน่อหาเห็ดขายปะ
เอาอย่างนั้นเหรอ โอเคไปก็ไป
ปะ ตามฉันมา
พอ
จักกี้
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
เนี่ย ก็นั่นน่ะสิ
หามาตั้งหลายชั่วโมงแล้วอะ
แต่เนี่ยฉันเดินมาจากทางโน้นอ่ะไม่เห็นมีเห็ดแล้วก็ไม่มีหน่อไม้เลยอ่ะเธอได้อะไรมามั่ง
ไม่ได้เลยอะฉันอะเจอแต่กิ่งไม้แล้วก็เศษไม้เล็กลูกหน่อแทบไม่มีเลยนะเธอ
แล้วพวกคนที่เขาหาของป่าเขาเก่งจังเลยอ่ะหรือว่าเราอ่ะจะต้องเดินเข้าไปในป่าลึกๆหน่อยมันอาจจะดีกว่านี้นะ
ไปลึกอีกเหรอ
อุ้ยไป ไปเถอะ
มันจะดีเหรอเธอ มันเราแค่นี้เราก็เข้ามาลึกมากแล้วนะ
หูยพวกคนที่เขาหาของป่าจักกี้เขาไปเป็นวันสองวันนู่นแต่เนี่ยเราเดินมาแค่4 5 6 ชั่วโมงเนี่ยไปไปไปอย่าบ่นเลย ตามฉันมา
อ๋อชิคกี้พายรอฉันด้วยสิ
แจ็คกี้ฉันเจอละ เนี่ยฉันกำลังหาอยู่เนี่ย
หาตั้งนานได้แค่หน่อเดียวเนี่ยนะ
โอ้ยนี่มันมีตั้ง3หน่อในนี้ฉันว่านะเราเดินเข้าไปอีกนิดอ่ะมันก็ได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นนั่นแหละ โอเคปะ เอาแจ็คกี้นั่นไงฉันบอกเธอแล้วมันต้องมีคนอ่ะขอโทษนะคะเจอของป่าอะไรบ้างไหมคะ
เจอค่ะ
มีอะไรเหรอ
มัน
โอ้
โอ้ย
แสดงว่าต้องเข้าป่าลึกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ลึกเท่าไหร่ค่ะเดินไปเรื่อยๆตามถนนเราไม่ต้องออกไปข้างนอก
อ๋อเราไม่ต้องออกไปข้างนอก
เห็นไหมเราไม่ต้องออกไปข้างนอกงั้นอ่ะ
ดีจังเลยอ่ะ
แจ็คกี้ฉันว่านะเราอ่ะรีบไปเลยดีกว่าขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่งั้นอ่ะเราแย่
ขอให้หาได้เยอะๆนะคะ
โอเค
ขอได้ไหมคะขอได้ไหมคะ โอ้ฉันขี้เกียจอ่ะฉันลองซื้อของเขาแล้วไม่ได้หรอ
ซื้อของเขาจะไปได้ยังไงล่ะเขาก็ต้องทำมาหากินนี่เธอจะมาท้อถอยง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะ
เหนื่อยแล้วอ่ะ
ไป เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้ว อุ๊ย นี่แจ็คกี้ ในป่าเนี่ยมันร่มเย็นมากเลยนะ
แต่ฉันว่าเราทำสัญลักษณ์ไว้หน่อยก็ดีมั้งเผื่อเราจะหลงอ่ะ
อุ๊ยไม่หลงหรอกเนี่ยทางมันกว้างนี่เธอไม่ต้องไปทางมันหรอกไปเชื่อฉัน ไป
ไป เธอฉันเหนื่อยอ่ะเราพักแป๊บนึงไม่ได้หรอเราเดินกันมานานแล้วนะ
โอเค งั้นอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปหาเผือกปูน
อ๋อ
เธอนั่งพักตรงนี้แหละ
โอเค
โอเค เฮ้ย
โอ้ หาของป่ามันยากอย่างงี้วะเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเหมือนเสียงคนขุดหน่อเลยอ่ะ อ้าวชิคกี้พายมันไปทางนู้นไม่ใช่เหรอ ชิคกี้พายเธอ
แจ็คกี้
โอ๊ย
บ้าเหรอก็ฉันไปทางนู้นเธอเรียกฉันทางโน้นทำไมอะ
อ้าวก็ฉันเห็น อ้าว ไปไหนแล้วอะ
อะไรของเธอเนี่ยแจ็คกี้
ก็เมื่อกี้ฉันเห็นเหมือนมีคนขุดหน่ออยู่ตรงนู้นน่ะ
บ้าเหรอมันจะไปมีใครล่ะนี่แจ็คกี้เธอเข้ามาในป่าห้ามพูดเรื่องอะไรแบบนี้
มี
แล้วเนี่ยเธออาจจะเหนื่อยแล้วก็ตาฝาดก็ได้ตามฉันมาข้างบนเนี่ยฉันว่าไม่มีอะไรแล้วล่ะเราอ่ะเดินไปอีกทางนึงนี่อย่าพูดอะไรแบบนั้นนะ
ได้ แต่ฉันว่ามันอาจจะมีจริงก็ได้นะเธอ
แจ็คกี้เหลวไหลนะรีบมาเฮ้ย
โอเค เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เธอ
มีอะไรหรือเปล่า
ฉันว่าเหมือนมีคนตามเรามา
มันจะมีใครตามเรามาจักกี้นี่เธอ ไปเถอะ
อ๋อจริงๆนะฉันเห็นจริงๆอะ
พอเจอน่ะเฮ้ย อีบ้านี่เร็ว
เห็นตรงนี้จริงๆนี่นะ อ๋อรอฉันด้วยสิ
เร็ว
โอ๊ย เธอ
อะไร
ฉันว่าเรากลับบ้านกันเถอะเราคงไม่มีแล้วล่ะเดินเข้าไปลึกกว่านี้ฉันว่ามันก็จะยิ่งจะมืดไปกว่านี้นะ
จักกี้อีกนิดเดียวเนี่ยฉันอะใกล้จะเต็มกระเป๋าละเดี๋ยวฉันอะหาเพิ่มอีกนิดนึงนี่เธออดทนอะไม่ได้หรอไม่งั้นอะเราอะก็มาเสียเวลาเปล่านะ
แต่ฉันว่าแค่นี้มันก็น่าจะพอแล้วนะ
ไม่พอหรอกเธอ
เฮ้ยเธอ
อะไร
ฉันได้ยินเสียงน้ำอะ
โอเคงานอะฉันว่าน้ำอะมันคงไม่ไกลจากที่นี่หรอกเราอะเดินไปอีกพักหนึ่งป่ะ
น้ำ
ฉันกระโดดตรงนี้ไม่ได้อะจักกี้มันสูงอะเราอะอาจจะต้องเดินอ้อมภูเขานี้ไปอีก
เดินอ้อมอีกเหรอ
ใช่ป่ะ
ฉันไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
จักกี้ฉันว่านะถ้าเธอจะพักอ่ะเธอพักก่อนก็ได้เดี๋ยวฉันอ่ะจะไปหาฝั่งโน้นก่อนนะ
โอเค
โอเค
ฉัน
อ่ะ ก็ไม่มีอะไรนี่นา
อะไรอะ เอ้าชิคกี้พายไปไหนอะ อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวสิ
แจ็คกี้เราวนมานานแล้วนะเนี่ยเธอว่าไปทางไหนอะทางโน้นหรือทางนี้ลองทางนี้ดีกว่าไป
เดี๋ยวก่อนนะฉันว่าเราเดินวนมาหลายรอบแล้วนะเนี่ย
ช่วงเนี้ยป่ามันปิดจริงๆลุงอ่ะก็เพิ่งจะรีบออกมาจากที่ป่าเหมือนกัน
ป่าปิดในความหมายของลุงคืออะไรอะ ชิคกี้พายฉันว่าเราแย่แล้วล่ะเธอ
ทำไมเราเดินไปเดินมาเราหลงมาที่เก่าอะเอ้าแล้วนี่แจ็คกี้อยู่ไหนอะแจ็คกี้แจ็คกี้ เมื่อกี้ตามเราอยู่ดีๆไม่ใช่หรอหรือว่าเรามาจากทางนี้เมื่อกี้หรือว่าทางไหนอะ แจ็คกี้แจ็คกี้ยายบ้านี่ อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ลุงคนนั้นบอกว่า
เนี่ยนะหนูจะเข้าป่าทำไมเนี่ยช่วงเนี้ยป่ามันปิดอยู่
ป่าปิดมันหมายความว่าไงอะ เหมือน Chickypie เห็นอะไรบางอย่างอ่ะเฮ้ย ไม่เห็นนี่นะ ตามหาแจ็คกี้ดีกว่าแจ็คกี้แจ็คกี้ แล้วแจ็คกี้อะอยู่ไหนเนี่ย ทางนี้ก็ไม่ได้ ตายละเนี่ย
ชิคกี้พายเธอโอ๊ย
ถ้าเราเชื่อ
โอ๊ยโอ๊ย
เธอไปไหนมา
ก็ฉันไม่รู้สิฉันตามหาเธออะเธออยู่ไหนอะ
ก็เนี่ยฉันเดินเดินมาเธอก็หายไปเลยอะ
เธอ
แจ็คกี้เราจะไปทางไหนเนี่ย
นี่มัน
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยถ้าฉันเชื่อเธอตั้งแต่แรกอะ
เธอ
ฉันอะก็คงไม่มาเหนื่อยแบบนี้หรอกเนี่ยเดินไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฉันว่าเรา
แล้วเนี่ยฉันบอกเธอแล้วเวลาอยู่ในป่าห้ามพูดอะไรไปเลย
เอ้านี่เธอฉันมีอะไรจะบอกอ่ะฉันว่า
แจ็คกี้ นั่น
อะไรอ่ะ
มันตะลุงนะนี่ เฮ้ยเรารอดแล้ว
เฮ้ยเราวิ่งไปขอความช่วยเหลือกันดีกว่าไปเร็ว
โอเค ลุง ลุงคะ
คุณลุง
ลุงช่วยหนูด้วยหนูไม่รู้จะออกไปทางไหนอะหนูหลงมาในนี้หลายชั่วโมงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ลุงเตือนหนูแล้วไม่ใช่เหรอ
หมายความว่าไงคะ
ว่าอย่าเข้าไปในป่าตอนนี้ป่ามาปิดอยู่ หนูกับเพื่อนหนูอะรีบออกไปจากป่าซะ
แต่หนูกำลังจะออกนี่ค่ะลุงแต่หนูหาทางออกไม่เจอค่ะ
ใช่
รีบๆออกไปล่ะ
ลุงนี่แปลกๆอ่ะ
ใช่
เธอว่าไหมอ่ะ
แต่ลุงเหมือนว่าลุงออกป่าไปแล้วนะเมื่อกี้
นั่นน่ะสิ
ใช่
แล้วทำไมมาเจออยู่เราตรงนี้อ่ะ
สิ อ้าว
อ้าว
คุณลุง
ลุง
ไปไหนอะ
นั่นน่ะสิคุณลุง
เธอ เชื่อไหม ว่าในป่าเราจะเจอสิ่งลี้ลับอะไรบางอย่างอะ
แจ็คกี้ฉันว่านะเราอ่ะรีบไปดีกว่าไปทางนี้นั่นแหละฉันว่าไปทางนี้ดีกว่าไป กี้
เฮ้ย
เหมือนฉันได้ยินเสียงแม่น้ำอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เราลองเดินไปทางโน้นสิ
ฉันว่าเราน่าจะเจอแล้วล่ะ
นั่นไงทางที่เราเดินมา ฉันว่านะเราอ่ะรีบกลับบ้านดีกว่า
ฉันอยากกลับบ้านเต็มที่แล้วอะเธอ
ฉันอยากกลับบ้าน แจ็คกี้ เดี๋ยวก่อนแล้วพวกของป่าที่เราได้มาเธอว่าเอากลับบ้านหรือว่าเอาทิ้งไว้อะ
หามาแล้วก็เอากลับไปเถอะน่าไม่เป็นไรหรอก
มันจะไม่มีอะไรตามเราไปใช่ไหมอะฉันว่าทิ้งเถอะน่ะ
เอาไปเถอะเราจะมาหาหน่อไม่ใช่หรอไม่ได้หน่อกลับไปอะทำไงอะ
เธอแน่ใจเหรอโอเค
ไม่มีอะไรหรอก
เอากลับก็เอากลับ แจ็คกี้เร็วๆแจ็คกี้ปิดประตูปิดประตู
นี่นะที่เราหนีออกจากป่ามาได้อะเฮ้ย อะไร
แจ็คกี้
เป็นอะไร
ฉันไม่รู้อ่ะฉันเหมือนกับมีอะไรแปลกๆอ่ะเธอลองคิดดูสิตอนที่เราออกมาจากป่าได้อ่ะแดดมันจ้าจะตาย
โอ้ ใช่
แล้วทำไมแบบ
ตอนนี้แดดมันมืดไปหมดเลยอ่ะ โอ้ ฉันว่ามันอาจจะเป็นฟ้าฝนหรอกมั้งเธอฉันว่าเอาหน่อไปเก็บแล้วเราไปพักผ่อนกันดีกว่าเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วว่ะนี่ก็จะมืดค่ำแล้วเนี่ย
คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
อะไร
นี่ ฉันได้หน่อมาเยอะมากเลยนะ และเนี่ยเราไม่ได้เห็นเลยอ่ะ แจ็คกี้
อย่าบอกนะว่าฉันจะให้ไปหาเห็ดข้างในฉันไม่ไปอีกนะเธอฉันกลัว
ฉันบอกเธอแล้วว่าเราอ่ะไม่ควรจะเอาไอ้นี่มา
อ้าวทำไมอ่ะก็เธอบอกเธอจะไปหาหน่อเธอจะเอาหน่อมาทำให้ไทดัสกินไม่ใช่หรอ
เธอมันอาจจะมีแบบอะไรร้ายๆมาหรือเปล่า
ไม่มีหรอกมันก็แค่หน่ออ่ะอย่าเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรผิดซะหน่อยเราก็ไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตซะหน่อยมันก็แค่หน่อไม้
แต่เธอรู้ไหมอะฉันถึงบอกเธอไงว่าเวลาเข้าป่าแต่คุณลุงนั่นน่ะ มันรู้ได้ไงอะ ว่าป่ามันปิด
นางอาจจะเป็นนายพงนายพรานแล้วแหละเธอฉันไม่อยากจะพูดเรื่องนี้แล้วฉันเหนื่อยเต็มที่เรากลับออกมาได้เนี่ยมันก็ดีมากแล้วนะ
แต่เธอรู้ไหมอะเราวนไปวนมาหลงป่าอยู่นั่นแหละมันต้องมีอะไรสักอย่างสิ
ฉันว่าเธอคิดมากแหละไปพักผ่อนเถอะตอนนี้เราก็อยู่ในบ้านของเราปลอดภัยหายห่วงเธอไม่ต้องคิดมากหรอกส่วนไอ้หน่อเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่เราก็ไปหามาปกติคิดมากงั้นน่ะฉันไปนอนก่อนนะ
โอเค งั้นอะ ถ้าเดี๋ยวแจ็คกี้ถ้าเธออยากจะกินมันอะเธอเอาไปเลยส่วนฉันอะไม่กินฉันไปหาไทดัสก่อน
อ๋อโอเค
ฉันไปนอนก่อนนะ
ได้ เฮ้ยกินหรอกไว้นี่แหละ
กองกอย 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 กองกอย
น้ำบัม Oh no! Bombing. Cocker. Oh no!